ชุมทางดาวทอง
กรรมการก็แนะนำว่าให้เรายิ้ม คือแบบยังมีความกังวลอยู่นิดหน่อย รอบนี้ก็จะทำให้เต็มที่ยิ่งกว่าเดิมค่ะ
ช่วงนี้ขอเสียงคนกำลังหิวหน่อยเลย เย้ ด้านซ้ายว่าไง ด้านขวาว่าไง ด้านหน้ายังไงจ๊ะ อ่ะห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยอ่ะห่อให้ด้วยลูกใครหลักใครละพ่อล่อล่ออ่ะห่อให้ด้วย เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ไป พ่อคุณพ่อทูลกระหม่อมหล่อเมื่อดังหล่อล้อมยิ่งดูยิ่งหล่อ หล่อล้ำเล่นเอาเราใจพอ ขอซื้อตัวได้บ่ จะได้ละก็ ห่อให้ด้วย ไป ห่อให้ด้วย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 ลูกใครหลักใครละพอหล่อล่อห่อให้ด้วย เฮ้เฮ้ อะตอนนั้นหมูหันอย่าลืมห่อให้หนูด้วย น่ารักน่าชังทั้งกายทั้งหล่อดีหล่อได้อันหล่อไล่ชายเล่น ครั้นจะหิวแล้วก็อายคนเห็นนะบังเอิญเราเป็นกระเทยเสียด้วย ห่อเฮะห่อเสียเฮะหายห่วงจะซื้อควงอวดแม่ เอ๊ะแก่ซะด้วย ห่อให้ด้วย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 ลูกใครหลานใครละพ่อล่อล่ออ่ะห่อให้ด้วย เฮ้เฮ้ พ่อจ๋าเป็ดปักกิ่งอย่าลืมห่อให้หนูด้วยนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณเสียงประมือจากคนที่กำลังหิวทุกๆคนด้วยนะฮะ
โอ้โห
สุดยอด
แล้วทำไมมันจบเร็วกำลังสนุกมากอ่ะ
สนุกมากรู้สึกว่าเวลา
หนูกำลังหอบเลยได้ที่เลย
ไม่ได้ห่อใช่ไหมหอบ เดี๋ยวต้องถามแล้วคณะกรรมการเป็นยังไงบ้างคะ
ยังเคร่งเครียดอยู่ <laughs> ก็ดูไปแล้วก็ลุ้นไปแล้วก็บอก <laughs> แล้ววันนี้ทำไมห่อทั้งชุดเลย โอ้ย
หนูก็โชว์นิดนึงนะคะตรงนี้
เสียดายคิดว่าห่อแค่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สนุกสนานค่ะแล้วก็วันนี้ร้องเสียงเต็มดีนะคะเอาใจช่วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อครับ
ดีลูกร้องได้ดีจังหวะจากคนดีธรรมัดทแมงนะกระชุ่มกระชวยเสียงชัดเจนแจ่มใสขอให้
โชคดี
ขอบคุณค่ะ
ครูปิ๋มครับ
จุดเด่นของเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะทะลึ่งตึงตังนะคะก็ดึงจุดนั้นออกมาทำแล้วก็ entertain ได้เป็นอย่างดีแล้วก็อย่างท่าเต้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แนะนำไปนำมาใช้แล้วก็ นำมาทำได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะแต่เนี่ยจะถามว่า เนี่ยตอนเนี้ยคิ้วก็ไม่ขมวด พูดก็ไม่ขมวดแต่พอร้องเพลงปุ๊บห่อให้ด้วยอันไหนร้องตอนไม่มีดนตรีสิ1 2 3
ห่อให้ด้วย
เฮ้ย เอาใหม่1 2 3
มันยังมีอยู่
ห่อให้ด้วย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 
อันนี้ดีอันนี้ดูแบบว่าไม่เคร่งเครียด
ใช่ไม่จริงจังไม่นั่นเกินไปโอเควันนี้ใช่ค่ะวันนี้
สามารถแก้ได้ไหมคะ
แก้ได้เมื่อกี้ก็ยังแก้เลยแก้ได้เลยนะแต่อย่าต้องพยายามนึกถึงเสมอแบบโอ้ยอย่าอะไรเงี้ยพยายามบังคับตัวเองนะคะก็วันนี้ก็กลมกล่อมเช่นเคยแซ่บเหมือนเดิมสวยงามมากวันนี้ดูแพงเรียบหรูดูโก้โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ปีเตอร์ล่ะคะ
รอยยิ้มเหมือนน้ำพึ่งหยดทำให้ผม
เดี๋ยวเก็บลิขสิทธิ์นะร้องบ่อย
การ entertain หนูมาเต็มหนูทำได้ดีเหมือนสโลแกนที่บอกว่าขอให้เข้าลึกๆเข้าไปถึงรอบสุดยอดแล้วครับทำได้ดีครับ
ถ้าเกิดอยากจะติดต่อทางไหนได้บ้างคะตอนนี้
Facebook ค่ะ Facebook IG เหมือนเดิมค่ะเบอร์โทรศัพท์ 0922677060 ค่ะ
ในฐานะที่อยู่บนเวทีเมื่อสักครู่นี้หมาดๆเอาสิ่งเหล่านี้บอกเพื่อนหน่อยสิถ้าขึ้นมานะเธอทำแบบนี้เลยนะ
ค่ะก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าอยากให้ร้องเพลงนี้เหมือนเป็นเพลงสุดท้ายของเราค่ะ
โอ้โห ทำให้ดีที่สุดและทำให้เหมือนเป็น